หากเรากล่าวถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก คงไม่มีใครไม่รู้จักยอดเขาเอเวอเรสต์ ยอดเขานี้ตั้งอยู่ที่ไหน และเรื่องราวเป็นยังไง เราจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกท่าน พวกเราทีมงาน Night Studio วันนี้พวกเรามีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ เอเวอเรสต์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในแนวเทือกเขาหิมาลัย อยู่ระหว่างเขตแดนของประเทศเนปาล และเขตปกครองตนเองของทิเบต เส้นทางที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว คือเส้นทางจากฝั่งเมืองลุกลา ประเทศเนปาล โดยชาวเนปาลเรียกยอดเขาเอเวอเรสต์ว่าสคอนมาตา หมายถึงมารดาแห่งท้องสมุทร ส่วนชาวทิเบตเรียกว่าโชโมลังมา หมายถึงมารดาแห่งสวรรค์ เมื่อเทียบกับระดับน้ำทะเล ถือว่าเอเวอเรสต์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามสิบห้า ฟุต หรือ แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร แต่ถ้าหากวัดจากฐานของภูเขาจนถึงยอดเขา ภูเขาไฟเมานา เคอา ในหมู่เกาะฮาวาย ก็จะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง สามหมื่นสามพันห้าร้อย ฟุต หรือ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบ เมตร ซึ่งเมื่อวัดจากระดับน้ำทะเล ภูเขาลูกนี้ก็จะสูงเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ฟุต หรือ สี่พันสองร้อยห้า เมตร เท่านั้นเอง เอเวอเรสต์ได้เกิดขึ้นมายาวนานมากกว่า หกสิบ ล้านปี เกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดีย และแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย ซึ่งเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัว มันก็จะสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นิ้วในทุกๆปี เซอร์แอนดรูว์ วอร์ ได้ตั้งชื่อภูเขาแห่งนี้ว่า เอเวอเรสต์ ตามนามสกุลของ เซอร์จอร์จ อิเวอเรสต์ คำว่า อิเวอเรสต์ คนส่วนมากอ่านออกเสียงเป็น เอเวอเรสต์ ขณะที่เซอร์จอร์จอ่านออกเสียงชื่อสกุลของตัวเองว่า อิเวอเรสต์ ซึ่งเป็นทีมสำรวจทีมแรกที่เข้าไปสำรวจยังบริเวณเอเวอเรสต์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยความที่ยอดเขาเอเวอเรสต์มีความสูงจากระดับน้ำทะเลมาก จึงทำให้มีความกดอากาศต่ำ และมีอากาศหนาวเย็นจับใจ ในช่วงหน้าหนาว มีหิมะปกคลุมยอดเขาตลอดทั้งปี เส้นทางที่กว่าจะเข้าไปถึงบริเวณเบสแคมป์ที่มีความสูงประมาณ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ เมตร จากระดับน้ำทะเลของทางฝั่งเนปาล ก็ยังต้องไต่เขาขึ้นไป ซึ่งไม่ได้มีความสะดวกสบาย และจากเบสแคมป์ก็ยิ่งเป็นเส้นทางที่อันตรายมากยิ่งขึ้น เพราะยิ่งสูง ความกดอากาศก็ยิ่งต่ำ มีออกซิเจนน้อย ลมพัดแรงมาก หากโชคไม่ดี ก็อาจจะเจอกับพายุหิมะ ซึ่งนั่นหมายถึงการสูญเสียเลยทีเดียว ผู้พิชิตเอเวอเรสต์คนแรกในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบสี่ นักปีนเขาสองท่าน คือ จอร์จ มาลอรี และแอนดรูว์ เออร์ไวน์ ได้พากันเดินขึ้นไปยังยอดเขาเอเวอเรสต์จากทางฝั่งทิเบต แต่โชคไม่ดีที่ทั้งสองไม่สามารถพาตัวเองลงกลับมาได้อีก ซึ่งจากการพบศพของจอร์จ มาลอรี อยู่ใกล้กับยอดเขา จึงยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าทั้งสองท่านได้ขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์หรือไม่ เวลาต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เอ็ดมันด์ ฮิลลารี นักปีนเขาชาวนิวซีแลนด์ และเทียนซิง นอร์เก ชาวเชอร์ปา ได้เป็นนักปีนเขาคู่แรกที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ โดยมีหลักฐานชัดเจน เป็นภาพถ่ายของทั้งคู่บนยอดเขา สำหรับนักปีนเขาที่อายุมากที่สุดที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ คือ มิอุระ ยูจิโร่ เป็นนักปีนเขาชาวญี่ปุ่น ด้วยอายุ แปดสิบ ปี ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คศสองพันสิบสาม และนักปีนเขาที่มีอายุน้อยที่สุด จอร์แดน โรมิโร ชาวอเมริกัน ด้วยอายุเพียง สิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คศสองพันสิบ และคนไทยคนแรกที่ขึ้นไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกา เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกไปตลอดกาล เมื่อนายวิทิตนันท์ โรจนพานิช ได้นำธงชาติไทยขึ้นไปโบกสะบัดบนยอดเขาที่สูงที่สุดของโลก โดยเขาได้ขึ้นไปพร้อมกับนักปีนเขาชาวเวียดนามอีกสามคน ในฐานะหัวหน้าทีม ก่อนที่จะเดินทางไปยังยอดเขาเอเวอเรสต์ หรือแม้กระทั่งเบสแคมป์ นักปีนเขาจำเป็นต้องศึกษาสภาพอากาศอย่างถี่ถ้วน โดยในเดือนที่เหมาะสมต่อการปีนสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ จะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม และเดือนตุลาคม เพราะเป็นช่วงที่มีอากาศไม่หนาวเย็นมาก ไม่มีพายุหิมะ ท้องฟ้าจะเปิดโล่งสดใส มีอากาศเพียงพอต่อการหายใจ ทำให้การเดินทางนั้นง่ายขึ้นมาก การจะขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์นั้นมีสองเส้นทางคือ เบสแคมป์ ทางด้านเหนือจากฝั่งทิเบต มีความสูงประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และเบสแคมป์ ทางด้านใต้ฝั่งเมืองลุกลา มีความสูงประมาณ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ เมตร ประเทศเนปาล ส่วนเส้นทางทางฝั่งทิเบตนั้น จะมีเส้นทางรถยนต์ และรถไฟเข้าถึง หากต้องการโดยสารรถไฟ นักท่องเที่ยวสามารถมาขึ้นรถไฟได้ที่เมืองลาซาในทิเบต ไปสู่สถานีชิกัต ซึ่งเป็นบริเวณเบสแคมป์ จริงที่ว่าการขึ้นไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ มันไม่ได้มีความสะดวกสบายขนาดนั้น เพราะทุกๆเส้นทางมันมีความอันตรายแฝงอยู่เสมอ เมื่อสำนักข่าว บี บี ซี รายงานการละลายอย่างรวดเร็วของน้ำแข็งบนยอดเขาเอเวอเรสต์ในเทือกเขาหิมาลัย เนื่องจากภาวะโลกร้อนทำให้พบร่างของนักปีนเขาที่ต้องไปจบชีวิตบนยอดเขาเอเวอเรสต์มากถึงเกือบ สามร้อย ศพ แต่ที่น่าวิตกคือคณะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการสำรวจเทือกเขาเอเวอเรสต์ยังกังวลว่าน้ำแข็งและหิมะที่ละลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะทำให้พบศพนักปีนเขามากกว่านี้ เพราะศพที่พบแล้ว สองร้อยแปดสิบ ศพนั้นอาจเป็นเพียงหนึ่งในสามของนักปีนเขาที่เสียชีวิตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเท่านั้น แน่นอนว่ายอดเขาเอเวอเรสต์สำหรับนักปีนเขาทั่วโลกแล้วถูกยกให้เป็นเพชรที่ประดับบนยอดมงกุฎเป็นหนึ่งในยอดเขาบนโลกใบนี้ที่นักปีนเขาทุกคนต่างใฝ่ฝันอยากจะปีนป่ายขึ้นไปให้ถึงยอดสูงสุดสักครั้งในชีวิต แต่อะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักปีนเขาที่กล้าหาญยอมเสี่ยงตายและสุดท้ายกลับต้องมาเสียชีวิตบนยอดเขาอันหนาวเหน็บแห่งนี้ ทั้งที่ทุกคนต่างขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่น ความหวัง กำลังใจ และประสบการณ์มากมายในการปีนเขาที่ผ่านมาสถิติการเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง สิบแปด ปีที่ผ่านมา จากสถิติที่มีการบันทึกการเสียชีวิตของนักปีนเขาที่หวังจะพิชิตเอเวอเรสต์ ได้พบตัวเลขที่น่าตกใจว่ามีจำนวนนักปีนเขาที่เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงระหว่างปี คศหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันสิบแปด หรือตรงกับช่วงพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยนักปีนเขาและไกด์นำทางชาวเชอร์ปาที่เชี่ยวชาญรู้เส้นทางการปีนไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นอย่างดี ต่างมีจำนวนการเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีการเสียชีวิตบนยอดเขาเอเวอเรสต์จำนวน เจ็ดสิบสอง คน และมีนักปีนเขาที่สามารถปีนขึ้นไปสู่เอเวอเรสต์เบสแคมป์ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คน โดยสถิติเฉลี่ยแต่ละปีจะมีนักปีนเขาที่สามารถปีนขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ประมาณ หกร้อย คนเท่านั้น ในขณะอีกราว หกร้อย คนต้องหันหลังกลับล้มเลิกความพยายามที่จะไปถึงยอดเขา และมีอีกหลายชีวิตที่ต้องมาจบชีวิตบนยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้ ทิม โมซีเดล นักปีนเขาชาวอังกฤษที่เคยพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์สำเร็จมาแล้ว สี่ ครั้ง ฝากถึงนักปีนเขาที่อยากจะมาพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ใช้เพียงแค่ความใฝ่ฝัน แรงขับดัน ความมุ่งมั่น และข้อกำหนดเบื้องต้นที่จำเป็นเท่านั้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จในการถึงเป้าหมายในการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ หากว่าเอเวอเรสต์เป็นความใฝ่ฝันของคุณ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง เพราะเมื่อพร้อมทั้งทุนทรัพย์และร่างกายก็สามารถเป็นหนึ่งในผู้พิชิตเอเวอเรสต์ได้ แม้แต่การขึ้นไปถึงเอเวอเรสต์เบสแคมป์ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไร ก่อนเดินทางควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด วางแผนการเดินทางอย่างรัดกุม และควรเตรียมแผนสำรองไว้ยามฉุกเฉิน แค่การเตรียมตัวเท่านี้ ไม่ว่าจะทริปไหนๆ คุณก็จะประทับใจไม่รู้ลืม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ทุกท่านได้รับฟังเรื่องราวของเอเวอเรสต์ ถ้าหากทุกท่านชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆออกมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ